ตอนนี้เราก็พาท่านผู้ชมมา ชม ต้นตะบองเพชรนะครับ ซึ่งรัฐอริโซนาเนี่ยเป็น รัฐที่มีต้นตะบองเพชรที่เยอะที่สุดในโลก ถ้าใครมาที่รัฐอริโซนาแล้วยังไม่เห็นต้นตะบองเพชรแสดงว่า มายังไม่ถึงฮะ นี่ฮะนี่เป็น เขาเรียก Saguaro National Park ที่เมืองทูซาน รัฐแอริโซนาประเทศสหรัฐอเมริกา นะฮะเราก็พา ท่านผู้ชมมา ดูบรรยากาศ รอบๆเมือง ที่เต็มไปด้วย ต้นตะบองเพชรนะครับ ทางขึ้นก็จะ ขึ้นเขาหน่อยนิดนึง แล้วก็มองลงไป มองลงไปเราก็จะเห็น ภูเขา แล้วก็เห็นต้นตะบองเพชรเยอะแยะไปหมด ทั้งเมืองฮะเป็นอย่างนี้ นี่ฮะถ่ายให้ ทุกท่านได้ เห็น ว่า มันเป็นอย่างไฉนกัน เยอะมากครับ ในทางเขาทำดีนะ ต้นตะบองเพชรเนี่ยถ้าขึ้นอยู่ที่ไหน ไม่ว่าจะ พื้นที่ดินของใคร นะใครไปทำลายเนี่ย ติดคุกหัวโตฮะเพราะว่าเป็นต้นไม้สงวน ต้นไม้ประจำรัฐ จะไปตัดสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ โดนปรับฮะต้นละห้าพันดอลลาร์ แต่ถ้าเก็บเฉพาะดอกดอกละห้าร้อย นะอันนี้ก็ เป็นกฎหมายประจำรัฐ ถ้าใครฝ่าฝืนไปทำลายหรือว่าไป เก็บไปตัดเนี่ยโดนฮะติดคุกหัวโต นี่เรามาอยู่บนนี้เราก็จะเห็น วิวทิวทัศน์ที่สวยงาม นี่ฮะเต็มไปด้วย ต้นตะบองเพชร นี่ฮะรอบๆ ปกติมาเนี่ยต้อง ซื้อบัตรเข้านะครับแต่วันนี้ ถือว่าโชคดี โควิด เลยยก สิทธิพิเศษ เข้ามาชมต้นตะบองเพชรฟรี ชมงูหางกระดิ่งฟรี ที่นี่เขาบอกว่าให้ต้อง เอ่อระมัดระวัง นะ พวกงูหางกระดิ่ง นี่ฮะตรงนี้ก็จะ มีจุดชมวิว ชมต้นตะบองเพชรที่ เยอะที่สุดในสหรัฐอเมริกาไม่ใช่เฉพาะสหรัฐอเมริกานะ เยอะที่สุดในโลก นี่ ต้องมาที่รัฐอริโซนาฮะ ด้านนู้นก็จะเป็นภูเขาฮะ ภูเขาที่เราขึ้นไป ดูเมื่อวาน นะด้านบนมีกระเช้า ให้เรานั่งตอนนี้เราก็ มาดูรอบๆข้างทางไปก่อน รอบๆข้างทางนี่ก็มีครับ ต้นตะบองเพชร นี่ไทย บรรยากาศสดๆฮะให้ ท่านผู้ชมได้เห็น ว่าความ งดงามเป็นอย่างไร นี่ฮะรอบๆภูเขา นะล้วน ไปด้วย ต้นตะบองเพชรทั้งนั้นเลย นี่เยอะมากครับ มีให้เดินมีทางให้เดินนะ สวยงาม ถ้าเดินแล้วก็ต้องระวัง งูหางกระดิ่งฮะ ถ้างูหางกระดิ่งฉกเอาเมื่อไหร่ไม่รับประกัน เพราะว่าเขาเตือนแล้วนะครับ เนี่ยโอ้โหทั้งภูเขาเลยฮะมีแต่ต้นตะบองเพชร ถ่ายให้ เพื่อนๆได้เห็นเป็นบุญตา ที่ได้มาอยู่ที่สหรัฐอเมริกา ได้มาเห็นฮะแต่ละรัฐแต่ละเมือง มีความแตกต่างกันไป แล้วเฉพาะรัฐอริโซนาเนี่ย ถือว่าเป็นรัฐที่มี สิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นเยอะแยะไปหมด นะนับเป็นล้านล้านปีโดยเฉพาะแกรนด์แคนยอนเนี่ย นี่ฮะ อยู่ก็อยู่ในรัฐนี้แหละ นี่ดูฮะ ในเมืองทางนู้นนะ ให้ท่านผู้ชมได้เห็น สวยงาม ปกติถ้าไม่มีโควิดนะ เต็มไปหมดแล้วครับ ตอนนี้เราก็พา ท่านผู้ชม เดินเข้ามาด้านใน แต่ที่เดิน ช้าๆสำรวม ก็เพราะว่า ระมัดระวัง งูหางกระดิ่งนะจ๊ะ ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน ที่สำคัญไม่ประมาท เพราะว่ากลัว นี่ นี่ก็จะถ่ายให้ดู นี่ฮะ ดูลักษณะของต้น ตะบองเพชร เดินได้ มาเดินได้แต่ต้องระวังงูหางกระดิ่ง แต่ละต้นก็จะมี รูป ลักษณ์ ต่างกันไป สวยงามบ้างไม่สวยบ้างนี่ ต้นนี้ก็จะเยอะหน่อยฮะ เป็นพันปีนะ บางต้นนี่เป็นพันปีเลย วันนี้อากาศดี ลมเย็นสบาย โอ้โหเราก็พามา ชม ต้นตะบองเพชรที่ ใหญ่มากนะ นี่ก็หลายร้อยปี ตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงตีนเขาแล้วนะครับโอ้โห ต้นตะบองเพชรนี่เยอะมาก สุดยอดเลยอะ รอบข้างทางนี่ฮะ เต็มไปด้วย ตะบองเพชรทั้งนั้นเลยครับเนี่ย ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้เห็น นี่ฮะ มีต้นตะบองเพชรฮะ ทั้ง ภูเขาจริงๆ แถวนี้จะมีแต่เบบีเบบีนะครับ ถ้าเราเดินเข้าไปด้านในก็จะเห็น ต้นใหญ่ๆส่วนตรงนี้เราก็จะเห็นต้น เบบี นี่ฮะ ฝั่งนี้ สวยงาม สวยงามมาก นี่วิวด้านบนนะฮะ เดี๋ยวเราถ้ามีที่จอดเราก็จะจอดถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชมมุมสูง มองมาจากมุมสูง ตอนนี้ก็ไปเรื่อยๆก่อน ถ้ามีที่จอด เราก็จะจอดให้ท่านผู้ชม ชมไปพร้อมๆกันนะครับ นี่เรามาอยู่บนภูเขาเลยนะเนี่ย สูงมาก มองไปด้านล่างเห็นแต่ต้นตะบองเพชร ไม่รู้จะมีที่จอดหรือเปล่า
ไม่มี
ไม่มี เดี๋ยวไปเรื่อยๆก่อน
เป็นที่จักรยานจอดโดนแน่ทางจักรยานวิ่ง
นี่ฮะ อันนี้เรามาพิชิตใกล้แบบสุดๆเลยฮะ สัมผัสได้เมื่อกี้ไปสัมผัสมาแล้ว ทดสอบว่ามัน มันไอแหลมจริงไหมอาตมาเลย ไปเตะเอาเลยเมื่อกี้ เตะเอาไอ้น้ำคมๆเลยนะฮะ เออสุดยอด นี่ฮะ ตอนนี้เราก็มาอยู่บนยอดเขานะครับ มองไปบริเวณด้านล่างเป็นเมือง มีต้นตะบองเพชรที่เยอะมาก โอ้โห ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อฮะ เนี่ยลมแรงด้วยครับ นี่ถ่ายให้ท่านผู้ชมเห็นชัดๆเลยนะ มีต้นเล็กต้นใหญ่สลับกันไป นี่ สวยงาม ตามท้องเรื่อง เขาเรียกว่า Saguaro National Park นะครับ เมืองทูซาน อาริโซนา ประเทศสหรัฐอเมริกา ถ้าให้ท่านผู้ชมได้เห็นไปพร้อมๆกัน ว่ามันเยอะแค่ไหนฮะเยอะมาก ตอนนี้เราก็กำลังขึ้นไปเรื่อยๆฮะ บนยอดเขา ข้างทางก็เต็มไปด้วยต้นตะบองเพชร ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะ ต้นตะบองเพชรมีอายุเป็นร้อยๆปี มีรูปแปลกประหลาด แต่ละต้นนี่จะไม่เหมือนกัน นี่ครับ โอ้ ทั้งภูเขาเลยอ่ะ นี่ ถ่ายให้ ทุกท่านได้เห็น เป็นบุญตา ถ้าใครไม่ได้มาก็ ไปดูเอานะใน YouTube นะ Thamma USA นะ ช่วยไปกดสับตะไคร้ กดไลค์ กดแชร์ เราจะได้ถ่าย วิดีโอให้ท่านผู้ชมได้ ชมไป เวลาเรา ไปไหนมาไหน ไปต่างรัฐต่างเมือง เราก็จะถ่ายบรรยากาศ ให้ท่านผู้ชมได้ รับชมไปพร้อมๆกัน นี่ฮะ โอ้โห สวยงาม ตามท้องธรรมชาติจริงๆ เกิดขึ้นเองฮะ ไม่มีใครปลูก ถ้าปลูกก็คงไม่ไหวฮะ ทั่วรัฐ มีแต่ต้นตะบองเพชร ไม่รู้ว่ากี่ แสนแสนกี่ล้านต้น เพราะว่ามันเยอะมากครับ ตอนนี้เราก็จะเดินขึ้นไป บน หินนะครับ มันจะมีไอ้ ตัวอะไรอะ กิ้งก่า นี่ฮะ เราก็จะเดินไป ชมบรรยากาศ รอบๆภูเขา แต่เดินต้องระมัดระวังอย่าไปเตะเอาต้นตะบองเพชรนะ หนาม ดูหางกระดิ่งด้วย โอ้
ได้ยินเสียงกระดิ่งอย่าเข้าใกล้มัน
แต่ได้ยินเสียงติ๊ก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 เห็นไหม อย่าเข้าใกล้ อันนี้เป็นดอกฮะ นี่ดอก ดอกละห้าร้อยนะ ถ้าใครไป เก็บ ปรับห้าร้อยเหรียญ ประมาณหมื่นห้า หนึ่งหมื่นห้าร้อยเอ้ยหนึ่งหมื่นห้าพันบาท ไทย นะฮะ พระอาทิตย์ก็เกือบจะตกแล้ว แต่ก็ยังไม่ตก ดู ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ด้านบนยอด หินแล้วนะครับ โอ้ ลมพัดเย็นสบาย นี่ อันนี้หิน กระบอกคล้ายๆรูป งูเต่า นี่ฮะ ถ่ายบรรยากาศให้ เพื่อนๆได้เห็นพระอาทิตย์ยังไม่ตก นี่ สวยงาม สวยงามมาก ลมเย็นดี ทั้งเมืองมันมีแต่ต้นตะบองเพชร แต่ให้ ได้เห็น นี่